สวัสดีค่ะ นางสาวสุมาพรอรุณโรจน์นะคะ ชื่อเล่นว่าเจี๊ยบค่ะ อายุ สามสิบแปด ปีค่ะ เจี๊ยบทำงานเลิกค่อนข้างดึกนะคะ แล้วทำให้เจี๊ยบอะค่ะ ไม่มีเวลาพักผ่อน ทำให้เจี๊ยบอะค่ะ มีอาการภูมิแพ้กำเริบ ก็ได้มารู้จักกับ EXO ค่ะ ก็เริ่มทาน EXO มาเรื่อยๆอะค่ะ ทำให้รู้สึกว่าอาการภูมิแพ้ของเราอะค่ะ มันลดลงไป ทานมาตั้งแต่ก่อนเจ็บท้องนะคะ โชคดีที่เราทาน EXO มาอย่างต่อเนื่องนะคะ ผิวของเจี๊ยบอะค่ะ ดูไม่แห้งกร้านเลย ส่งผลไปยังถึงลูกที่อยู่ในท้องตอนที่ออกมานะคะ ลูกเจี๊ยบอะค่ะ ผิวดี กินหนึ่งได้ถึงสอง ผิวดีทั้งแม่และลูกเจี๊ยบ love EXO มากเลยค่ะ
ชื่อป๊อตนะคะ สาริสาอังคลัคนาค่ะ อายุ สามสิบเจ็ด ปีค่ะ จริงๆตัวป๊อตเองอะค่ะไม่มี แต่ว่าล่าสุดเนี่ยป๊อตได้ไปเจอเพื่อนมา เพื่อนก็บ่นว่าแบบช่วงนี้ไม่รู้เป็นอะไร เหมือนหงุดหงิดง่าย ผมร่วง เล็บเปราะ แล้วก็เหมือนอารมณ์แปรปรวน ทีนี้ลองมานั่ง search ดูในอินเทอร์เน็ต เหมือนเจอว่าเข้าวัยทองก่อนวัยอะค่ะ ด้วยมลภาวะรอบๆตัวอาจจะทำให้เซลล์เสื่อมสภาพเร็วขึ้น วัยทองอาจจะมาเร็วโดยไม่ทันตั้งตัว โชคดีค่ะที่มี EXO ที่ผ่านมาเนี่ยป๊อตมีทานตัว EXO ค่ะ EXO เนี่ยคือทานง่ายพกพาสะดวก ที่สำคัญยังมีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าพันชนิด และยังช่วยชะลอเซลล์ที่เสื่อมสภาพด้วยค่ะ ขนาดลูกหนึ่งเพื่อนยังชมว่าผิวสวยเลยค่ะ อยากผิวสวยต้อง EXO สิคะ
ชื่อเอิญรัชนะถือความตรงค่ะ ปัจจุบันอายุ สามสิบ ปีค่ะ ค่ะ เนื่องจากเอิญเนี่ยเป็นคนที่ทั้งทำงานเยอะ ปาร์ตี้หนัก เดินทางเยอะ ทำกิจกรรมต่างๆ เยอะมากนะคะ ก็ทำให้ส่งผลให้เราเนี่ยปวดไมเกรน ปวดท้องประจำเดือน ทำให้สุขภาพของเราแย่ลงเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าไม่มีเวลาดูแลตัวเองค่ะ เอิญก็โชคดีมากเลยนะคะ ที่ได้มาเจอ EXO ค่ะ เพราะว่าเวลาที่เอิญทาน EXO ไปแล้วเนี่ยทำให้เอิญเนี่ยสดชื่นขึ้น ยิ่งวันไหนที่แบบปวดไมเกรนหรือปวดท้องประจำเดือนนะคะ ไม่มีแรงทำงาน แต่เมื่อได้ทาน EXO ไปแล้วเนี่ยก็ทำให้เอิญเนี่ยมีแรงทำงานสดชื่นที่บ้านเนี่ยขาด EXO ในตู้เย็นไม่ได้จริงๆค่ะ พอเอิญมาเจอ EXO นะคะ ถือว่าเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยค่ะ เพราะว่าช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายของเรานะคะ แล้วก็ช่วยในเรื่องระบบไหลเวียนของเลือด อีกทั้งยังลดอาการปวดประจำเดือนของผู้หญิงอย่างเราๆอีกด้วยค่ะ ไม่ว่าจะนอนดึกตื่นเช้าแค่ไหน EXO ก็จบทุกปัญหาของสาวๆวัยทำงานอย่างเราค่ะ
สุขภาพดีไปกับคุณริน เพียงกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอดีๆ แบบฟรีๆได้เลยค่ะ